คิดถึงรถฟอร์ดเท่ๆคิดถึงอ๋อมแอ๋มนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแอมฟอร์ดเกษตรนะมินค่ะพี่ๆวันนี้พาพี่ๆนะคะ มาชมรถคันนี้เลยนะคะเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาค่าตัวของคันนี้นะคะจะอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะ เจ็ดหมื่น กับ เก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ คันนี้อย่างที่แจ้งเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ จัดแต่งชุดเหล็กรอบคัน ให้ดูรอบคันก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูทีละจุดกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ผสมกันลงตัวมากๆนะคะ ชุดเหล็ก Extreme ด้านหน้า แล้วก็ใส่ในส่วนของชุดเหล็ก Hamer ในส่วนของรอบคันนั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มาด้วยกำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็ สี่ร้อยห้า แรงบิดเลยนะคะ ลงตัวด้วยชุดเหล็กค่ะ รอบคันด้วยยาง oversize สุดๆ เดี๋ยวมาดูทีละจุดกันเลยค่ะ ว่าคันนี้นะคะอ๋อมแอ๋มตกแต่งอะไรบ้างให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวนี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งที่ใส่เพิ่มค่ะ ด้านบนสุดจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ ด้วยรูปม้ากระโดดสีดำนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำเนาะก็ตัดโทนค่ะ สีดำตัด เฉดกับสีในส่วนของสีที่เป็นดำด้านกับดำเงานั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ กันชนหน้าเนาะเป็นกันชนหน้าใหม่ค่ะ กันชนหน้าเหล็ก Extreme นะคะทำให้หน้ารถของเราเนี่ยดูโตแล้วก็ดูกว้างใหญ่ยิ่งขึ้น นอกจากนั้นค่ะกันแรงกระแทกได้ดีด้วยนะคะ ในช่องลมตรงนี้นะคะ ช่องว่างที่เป็นรูๆเนี่ยเขาเอาไว้ระบายความร้อนค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ดีไซน์ในส่วนของ Ford นะคะ F O R D ด้วยแบรนด์ของ Extreme ค่ะ ปั๊มโลโก้นะคะโลโก้ของ Extreme คือมีครบ ไฟจุด สาม จุดสีส้มนะคะ ในส่วนของด้านบนเขาทำดีไซน์ออกมาได้โดดเด่นมากๆ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะเขาจะมีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ในตัวของชุด Extreme อยู่แล้วเลย ห่วงลากจูงค่ะ สามารถใช้งานได้จริงลากจูงได้จริงนะคะ สามจุดห้า ตันเลยทีเดียว ด้านล่างค่ะเป็นแคร้งกันกระแทกห้องเครื่องนะคะ ซึ่งสามารถกันหินกระเด็นหรือว่า ไปในสายแคมปิ้งนะคะ ก็กันตอไม้อย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ รับเป็นคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนั่นเอง แบบหมุดแบบเรียบแบบฟันเฟืองนะคะ หรือแบบแรปเตอร์ พี่ๆสามารถแจ้งได้ว่ารับแบบไหนนั่นเองนะคะ คันนี้จัดแบบฟันเฟืองเลยจ้า ในส่วนของคันนี้นะคะ ยกขึ้นไป สอง นิ้วค่ะ ใส่ปีกนกของออปชันนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะคะ ใส่ sub tank นะคะ Profender ปรับแปดค่ะพี่ๆคะ ปรับความนุ่มสุดเหนืดที่สุดนะคะ ได้ตามระดับความต้องการในการขับขี่ของเราเลยนะคะ แล้วก็มาด้วยรับกับยางนะคะ ที่เป็น oversize สุดๆค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น สามสิบห้า ค่ะ คูณ สิบสองจุดห้า แม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ของ B Protect นั่นเอง มีความออฟลบค่ะ ล้อยืดออกมาเยอะพอสมควร นั่นคือออฟ สี่สิบสี่ นั่นเอง สำหรับพี่ๆที่ชอบออฟโรดค่ะ ยางเป็นแบบ เอ็ม ที ดอกยางจะหนาใหญ่แบบนี้นะคะ จะวิ่งตะกุยหินตะกุยดินได้ดี สำหรับด้านข้างค่ะ ใส่ในส่วนของชุดเหล็ก Hamer ค่ะ บันไดข้างนั่นเองนะคะ ของ Hamer เปิดประตูมีไฟส่องสว่าง และก็มีสายกันลื่นด้วย ในส่วนของกาบข้างตรงนี้นะคะ กันรอยกันกระแทกได้ดีนะคะ ที่ใส่ข้อดีของเขาต้องบอกตรงนี้นะ ไม่ได้ใส่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะ เขามีข้อดีในส่วนของการแรงกันแทกด้วยนะคะสำหรับ กาบข้างของวิกเตอร์นั่นเอง เบ้ารองมือจับก็ใส่แล้วค่ะ ในส่วนของคิ้วกันสาดใส่แล้ว พิเศษสายแคมปิ้งค่ะ แน่นอนสามารถติดตั้งเต็นท์เพิ่มเติมได้นะคะ ใส่เต็นท์ค่ะของ Eagle นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปถึงที่แคมปิ้งคือกางนอนได้เลยนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะใส่ roll bar หลังเหล็กนะคะของ Hamer รุ่น Warrior Plus นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะที่ดีไซน์เขาจะโดดเด่นรับมาจนถึงท้ายกระบะแล้ว ยังมีในส่วนของไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยด้วยนะคะส่องสว่างได้ชัดเจนมากๆ roller lid ไฟฟ้าค่ะพี่ๆคะติดตั้งเพิ่มเติมเพราะว่านี้จะกันน้ำได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สามารถเก็บของไว้ภายในได้เวลาสายแคมปิ้งไปจากจังหวัดได้เลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ครอบฝาท้ายฟอนต์ฟอร์ด เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้ ตัวอักษรสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีดำเงา ลงตัวให้รับกับตัวรถไปเลยนะคะสำหรับไฟท้ายค่ะ ใส่ชุดครอบไฟให้แล้ว ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวอักษร Arctic Ranger ตรงนี้นะคะ ติดเพิ่มเพิ่มมิติให้กับด้านท้ายของเรา กันชนท้ายเหล็กแน่นอนอยู่แล้วค่ะของ Hamer นะคะ เป็นที่นิยมมากๆ Nova Series ค่ะ มีไฟถอยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงสีแดงพร้อม ไฟของส่องป้ายทะเบียนด้วย ตรงกลางสามารถติดตั้งในส่วนของปากนกแก้วได้ด้วยนั่นเองนะคะ พาชมภายในตัวรถอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเราต้องชมให้รอบคันนั่นเองนะคะสำหรับภายในตัวรถค่ะพี่ขานะคะเบาะเขาจะขลิบด้วยด้ายสีส้ม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ที่โดดเด่นของรุ่น Wildtrak เลยทีเดียว เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้ถึงแปดระดับเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ระบบไฟค่ะสามารถตั้งอัตโนมัติได้นะคะ อัตโนมือได้ ปัดหน้าปัดตรงกลางสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้จากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หน้าปัดนี้นะ หน้าปัดตรงกลางนี้มีขนาดที่ แปด นิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทำให้การขับขี่ในระยะใกล้นะคะแปดสิบ แปดสิบ กิโลเนี่ย รู้สึกว่าพวงมาลัยจะเบานั่นเองนะคะ เบาสบาย แล้วก็ในส่วนของจอกลางค่ะ เป็นจอ Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้ Android Auto ได้ สั่งงานเสียงภาษาไทยได้ ภาษาอังกฤษได้ แท่นชาร์จ ยู เอส บี Type C Wireless ไร้สายมีให้ครบเลย แล้วก็เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ พิเศษเบรกไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะพี่ๆ ถ้าชอบง่ายมากเลยค่ะพี่ โทรมาหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ค่ะพี่ค่ะ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ สองสามสอง หกสองหกห้า แล้วก็เพื่อไม่พลาดนะคะ ชมคลิปรถแต่งเท่ๆแบบนี้ พี่ๆอย่าลืมค่ะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ แล้วกดติดตามอ๋อมแอ๋มไว้นะคะสำหรับคลิปนี้อ๋อมแอ๋มไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ